นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชม ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับ จากเมื่อวานเนี่ยนะครับไอ้รถ Honda SCOOPY I คันนี้เนี่ยนะครับที่ว่าเป็นลูกศิษย์ครูเนี่ยแต่ว่าแกเรียนไม่จบเนี่ย แกมาขอรับบริการเนี่ยนะครับนะแล้วเมื่อวานเนี่ยที่ครูติดเครื่องให้ฟังเนี่ยมันจะมีเสียงเครื่องเนี่ยดัง นะครับเมื่อวานจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพี่เขาเป็นคนถ่ายเองนะลูกศิษย์ครูเนี่ยเป็นผู้ช่วย ก็ปรากฏว่าถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ยมีน้ำมันเครื่องหยดออกมาเนี่ยไม่เกินห้าหยด นะครับ แล้วก็น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่มีแหวนหรือปะเก็นมานะครับ ซึ่งรถของแกตอนนี้เมื่อก่อนคือแกเข้าร้านบริการนะครับคือแกยังทำไม่ได้ อ่าหนึ่งแล้วนะครับน้ำมันเครื่องมีไหลออกมาประมาณไม่เกินห้าหยดที่แกบอก แหวนหรือประเก็นรองน็อตถ่ายไม่มีมา น้ำมันเฟืองท้ายเมื่อวานถ่ายนะครับน้ำมันเฟืองท้ายมีปริมาณใกล้เคียงปกติสีใกล้เคียงปกติ แต่ว่าแหวนหรือประเก็นเนี่ยปกติเนี่ยตัวเติมกับตัวถ่ายเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีแหวนหรือประเก็นเนี่ยอย่างละหนึ่งตัวก็ปรากฏว่ามีมาแค่ตัวเดียว นะก็จัดการเบิกแหวนหรือประเก็นให้เรียบร้อยนะครับ ไส้กรองอากาศ อ่านี่นะครับ อันนี้คือสภาพด้านหน้าไส้กรองอากาศนะครับเขาบอกว่ารู้แต่หน้าไม่รู้ใจนะครับเดี๋ยวครูให้ดูด้านหลัง นี่ท่านดูด้านหลังนะครับ นะ พวกนี้ถ้าด้านหลังเขอะๆอย่างเงี้ยคือเกิดจากยางต่อระหว่างหม้อกรองไปที่เรือนลิ้นเร่งเนี่ย มันรั่วมันฉีกขาดเนี่ยดูสภาพขี้ดินนะครับเขอะเลย อ่ะไส้กรองอากาศเปลี่ยนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับหรือฝั่งสายพานออกมานะครับ ก็ สายพานเนี่ยนะครับ ก็ปริแตก นะครับ ปีแตกนะฮะ และที่สำคัญก็คือใส่สายพานเนี่ยมาให้ผิดรหัส นะที่เขาใส่มาเนี่ยคือ เค วี วาย เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เค วี วาย เก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าไม่นับศูนย์ตัวหลัง นะครับ แต่รหัสที่มันจะต้องเป็นเนี่ยนะครับก็คือมันต้องเป็นรหัส เค แซด แอล เก้าสามหนึ่ง นะก็คือเปลี่ยนสายพานใหม่แล้วครูก็หาสายพานเนี่ยที่ตรงรุ่นตรงรหัสมาให้ โอเคนะนะครับ ทีนี้พอรื้อสายพานออกมาปุ๊บเม็ด อันนี้เป็นเม็ดนะ เม็ดของแท้อยู่แต่ปรากฏว่าของเขาเนี่ยทั้งหกเม็ดเนี่ย คือเม็ดเนี่ยสึกเป็นเหลี่ยมเล็กน้อย แต่ว่าทั้งหกเม็ดเนี่ยเมื่อเราเขย่าเนี่ย เนี่ยมันจะมีเสียงหรือมันจะคอนตรงเนี้ยท่านผู้ชมท่านอาจจะไม่ได้ยินหรือไม่ได้สัมผัสนะครับแต่ครูยืนยันนะครับว่าเนี่ยทุกเม็ดเนี่ยหลวมคอนหมดเลย แล้วก็เมื่อวานก็ให้ลูกศิษย์ที่เขาเรียนอยู่เนี่ยได้ลองจับสัมผัสลองเขย่าดู นะฮะ ก็เบิกใหม่ทีนี้ในชุดที่เบิกใหม่มาเนี่ยนะครับมันเขียนว่าตุ้มถ่วงแท้เนี่ยนะครับ ทุกเม็ดเลยแน่นเลยนะครับเขย่าเนี่ยไม่มีเสียงดังไม่คอนเลย อ่ะก็จบไปอีกหนึ่งนะครับ สายพานใส่มาผิดรหัส แล้วก็แตกแล้วเปลี่ยนเม็ด เป็นเหลี่ยมบ้างเล็กน้อยแต่ทุกเม็ดเนี่ยหลวมคลอนก็เปลี่ยน ตัวสไลด์ชามตัวเลื่อนตัวเสียบแล้วแต่เราจะเรียกนะครับทั้งสามตัวเนี่ย เรียกว่าเทออกมาก็คือหลุดร่วงหมดเลยนะครับหลวมก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่ อ่า ทีนี้พอรื้อออกมาเสร็จปุ๊บก็ปรากฏว่า ซีลเพลาเข้าเหวี่ยงข้างซ้ายนะครับกับซีลเพลา เพลาเฟืองท้ายนะครับแต่ว่าในนี้เขาเรียกว่าซีลแกนคลัตช์แล้วแต่เขาจะเรียกนะครับก็มีการรั่วซึม ตัวหน้าเนี่ยประกอบมาเรียบร้อยแต่ว่าซึมส่วนตัวหลังเนี่ยซีลเนี่ยเขาใส่มาไม่สนิทเขาตอกไม่สนิทเพเยอะออกมาแบบว่าน่าเกลียดเลยนะครับ ก็พี่เขาก็บอกว่าให้เปลี่ยนไปเลยนะครับซีล นะส่วนอันนี้ก็คือซองนะครับแหวนหรือประเก็นนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องกับเฟืองท้ายนะครับ เสร็จแล้วเมื่อวานเนี่ยนะครับนะ ก่อนที่เราจะทำการนะครับ อถอดชุดเฟืองท้ายอะไรออกเนี่ย ครูก็ให้เจ้าของรถกับลูกศิษย์เนี่ยนะครับลองหมุนล้อหลัง คือเวลาหมุนเนี่ยครูก็จะแนะนำลูกศิษย์ครูว่าล้อมันหมุนยังไงให้หมุนไปตามทิศทางนั้นนะครับก็จัดการหมุนล้อเดินหน้าแบบเร็วๆเนี่ย เสียงลูกปืนที่ผู้เล่หลังเนี่ยเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแบบ เหมือนเหมือนมันจะพังอ่ะดังชัดเจนเลยนะครับ เมื่อวานก็เปลี่ยนลูกปืนที่ผู้เล่หลังนะครับ นะครับนี่คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานเปลี่ยนเสร็จพี่เขาก็ประกอบกลับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวครูหมุนให้ดูใหม่นะครับ นะเสียงเงียบเรียกว่าลื่นหูเบาหูไปเยอะเลย โอเคนะ แล้วก็จากการที่นะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยมันแห้งมีมาแค่สองสามหยด แล้วก็จัดการเติมเข้าไปใหม่นะเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเขาติดเครื่องให้ฟังเสียงเครื่อง
โอเคนะครับ
อ่ะ รบกวนพี่ปุ้ยติดเครื่องหน่อย
นะครับ
เอาเลยครับ อ่า นะครับ คือเสียงเครื่องเนี่ยนะครับอ่ะพอครับดับเครื่องเลย เสียงเครื่องเนี่ยคือจะเบาจะเงียบลงไปเยอะแต่เนื่องจากว่า อย่างที่ครูแจ้งไปในคลิปก่อนว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาขับรถแล้วเขาไม่ค่อยดูแลรักษา เขาจะปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งอย่างเงี้ยบ่อยๆ เพราะฉะนั้นข้างในเครื่องเนี่ยคือข้อสันนิษฐานครูนะครับ พวกลูกสูบพวกก้านพวกลูกปืนข้างข้ออะไรเนี่ยคือมันก็จะต้องสึกหรอไปก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าพอเราเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปใหม่เนี่ยเสียงมันเบาลง แล้วก็ยังโชคดีก็คือควันเนี่ยยังไม่ไหลออกท่อ นี่นะควันยังไม่ไหลออกท่อแต่เดี๋ยวดูที่นิ้วมือครูนะนิ้วมือครูก็ดำๆอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวครูจะป้ายไปที่ปลายท่อให้ดู เนี่ยจะมีเขม่าอยู่พอสมควรนะครับ เพราะนั้นบอกแล้วว่ามีรถขับอย่าลืมดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายตามระยะใช้ให้ถูกต้องตามเกรดตามมาตรฐานตามเบอร์มันด้วย โอเคนะครับอ่า ทีนี้หลังจากเมื่อวานทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แล้ว ก็ก่อนจะส่งงานคืนกลับก็มาเช็ค ก็ปรากฏว่าไฟเบรกไม่ติดทั้งเบรกหน้าเบรกหลังไม่ติด ก็มันเป็นช่วงคาบต่อระหว่างรอบบ่ายกับรอบค่ำอ่าก็พี่เจ้าของรถกับนักศึกษารอบค่ำรุ่นที่แล้วเนี่ยที่เรียนระบบไฟไปเนี่ยก็มาตรวจเช็ค ก็ปรากฏว่าหลอดไฟนะครับ อ่าหลอดไฟเบรกขาดก็เปลี่ยนหลอดไฟเบรกไปให้อีกหนึ่งหลอด พอไฟเบรกติดปุ๊บรถออโต้คันเนี้ยเดี๋ยววางพี่ปุ้ยเปิดสวิตช์กุญแจหน่อย ปกติเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยไฟโชว์เรือนไมล์มันจะติด
โชว์แล้วครับติด
อ่า ปรากฏว่าคันนี้ไฟโชว์ไมล์ไม่ติดนะครับก็ให้รื้อมาตรวจสอบ ก็ปรากฏว่าหลอดไฟโชว์เรือนไมล์สองหลอดขาด ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย อ่า วันนี้ก็เลยเหลืออีกหนึ่งจ็อบสำหรับ SCOOPY I นะครับก็คือโช้คหลังเนี่ยมันแตก นะพี่เขาว่าจะบอกว่าเดี๋ยวจะได้เอารถกลับไปให้ลูกชายเนี่ยใช้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ นะก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนโช้คหลังอีกหนึ่งต้น อ่าโอเคนะของ SCOOPY I อ่าทีนี้ไปดูคันฟีโน่ ฟีโน่นะครับ ที่ มีปัญหาเรื่องคาร์บูเรเตอร์คือครูทำเครื่องยนต์ติดได้อะไรเรียบร้อยนะครับก็รื้อชุดข้างมาดูก็ปรากฏว่าชุดข้างเนี่ยนะครับสายพานเนี่ยแตกฉีกขาดซึ่งเมื่อวานเจ้าของเขาก็มาดูครูรื้ออยู่นะครับ อ่านะครับ แล้วก็เม็ดที่ใส่มาเนี่ยเป็นเม็ดแท้แต่ว่าเกือบทุกเม็ดเลยคือเป็นเหลี่ยมเยอะมากเลยนะครับเขาก็ให้เปลี่ยน ตัวสไลด์ชามหรือตัวเลื่อนสึก แล้วก็ลูกปืนที่แข้งเนี่ยลูกปืนที่ประคองปลายเพลาตัวเนี้ย นะครูเอานิ้วไปหมุนเนี่ยเสียงดังคลืดคลืดคลืดนะครับก็เจ้าของแจ้งให้เปลี่ยน อ่าโอเคนะตรงฝั่งส่งกำลังงานของเขาจะมีอยู่ประมาณนี้ ส่วนพอตรวจสอบข้างหน้าที่ครูแจ้งไปนะครับอ่ะพี่ปุ้ยมาขยับ ลูกปืนคอให้ดูหน่อย เนี่ยเนี่ยขยับตรงเนี้ยจะเห็นเนี่ย เนี่ยเห็นไหมลูกปืนคอเนี่ยนะครับ สึกหรอลูกปืนคอแตกพูดง่ายๆนะครับแล้วก็โช้คเนี่ยรั่ว อ่ะเดี๋ยวครูพาไปดูอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมไปถ่าย ระวังครับ นะโช้ครั่ว ซึ่งเดี๋ยวรื้อออกมาครูก็ต้องมาดูว่าแกนเนี่ยมันเป็นตามดด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับร่องรอยน้ำมันที่รั่ว ทีนี้พอมาดูที่ล้อเนี่ยนะครับลูกปืนล้อเนี่ยแตกอีกด้วย ซีลก็ขาดเนี่ยนะครูเป็นคนหมุนเองเนี่ยนะครับเนี่ยฝืดๆหมุนไม่ไปเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวครูแก้ไขให้นะครับ แล้วก็ที่ล้อหน้าเนี่ยมันหมุนไม่ไป อ่าเดี๋ยวครูให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวคาลิปเปอร์เบรกหรือท่านใดจะเรียกแม่ปั๊มเบรกล่างไม่ว่ากัน พี่ปุ้ยจับตัวคาลิปเปอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านดูให้ดีนะในเอียงลักษณะอย่างนี้นะครับ คือเวลาเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยนะครับถ้าถ้าโดยส่วนตัวครูเนี่ยเวลาครูสอนลูกศิษย์หรือครูบริการรถให้ชาวบ้านเนี่ย ก่อนที่จะถอยลูกสูบกลับเนี่ยคือครูจะต้องใช้แปรงลวดโลหะเนี่ยเอามาทำความสะอาดลูกสูบก่อน แล้วก็ทาจาระบีทากระบอกเบรกแล้วถึงเอาเครื่องมือเนี่ยถอยลูกสูบเนี่ยหรือดันมันกลับเข้าไป แต่จากคันนี้ที่ดูเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะ
ไม่รู้แล้ว
อ่าแป๊บหนึ่งนะครับอ่า เนี่ยนะท่านจะเห็นว่ามันจะมีพวกยางกันฝุ่นเนี่ยนะครับ ยางกันฝุ่นหรือท่านจะเรียกซีลกันฝุ่นโอลิงกันฝุ่นก็ได้เนี่ยที่ปลายนิ้วครูเนี่ยตรงลูกสูบกลมๆเนี่ย มันปิ้นออกมาโดยรอบเลยนะครับ สาเหตุอันนี้คือครูคาดเดาครูไม่ได้ไปต่อว่าใครนะครับคือบางบางที่เนี่ย เขาเปลี่ยนผ้าเบรกคือเขาก็เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับเขาไม่ได้ทำความสะอาดลูกสูบให้ นะเขาก็ดันหรือกดลูกสูบเนี่ยถอยกลับเข้าไปเลย ซึ่งทำอย่างเงี้ยพอนานๆเข้าสิ่งสกปรกมันเข้าไปไปค้างอ่ะตกค้างอยู่เป็นสนิม พอเวลาเที่ยวหน้าลูกสูบมันเลื่อนออกมาเนี่ยไอตัวซีลหรือยางกันฝุ่นตัวนอกเนี่ยมันก็จะปิ้นออกมาลักษณะอย่างเงี้ย นะแล้วก็ประกอบกับเวลาเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำความสะอาดตัวขาหรือตัวสลักคาลิปเปอร์ มันก็เลยส่งผลให้ลูกสูบก็ติดตาย ขาสลักคาลิปเปอร์ก็ติดตาย แล้วล้อมันก็จะฝืดหมุนยากแล้วก็ส่งผลเรื่องการกินน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะนั้นเที่ยวเนี้ยรื้อออกมาเนี่ยนะครับช่วงหน้าของรถคันเนี้ยทำถึงสามอย่างคือเปลี่ยนลูกปืนคอ นะเปลี่ยน โช้คซีลโช้คนะครับแล้วก็ต้องมาล้างระบบเบรก อ่ะสองคันอ่ะทีนี้ไปดูข้างหน้าห้องยังมีอีกสองคัน อ่ะเดี๋ยวครูพาไปสักครู่ อ่ะนะครับ อ่าคันนี้นะครับก็เป็นรถของนักศึกษานะครับที่เขาเรียนอยู่ในรอบเช้า อ่านะครับ ก็ รถของเขาเนี่ยตอนที่เรียนเรื่องระบบหล่อลื่นไปเนี่ยนะครับคือรถของเขาเนี่ย นะใส่ไอตัวฝาปิดน้ำมันเฟืองท้ายมาเป็นอะไหล่แต่ง นะครับ อ่าก้านวัดน้ำมันเครื่องก็เป็นอะไหล่แต่งนะครับเมื่อวานไปไปซื้ออะไหล่เขาก็เลยฝากพี่ปุ้ยเนี่ย ซื้อเอาของเดิมๆมาใส่ก้านวัดพร้อมกับโอลิง อ่า แล้วก็ ไอ้ท่อยางอันเนี้ยท่ออากาศที่จะส่งเข้าห้องสายพานเนี่ยมันก็ฉีกขาด พอเช้าวันเนี้ยคือครูจ่ายอะไรให้เสร็จครูก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย หรือฝั่งสายพานมาศึกษากันหน่อยนะครับโดยมีนักศึกษาเก่าเนี่ยคอยดูให้ พี่ปุ้ยมาช่วยดูส่วนครูก็ไปทำงานอันอื่นไปนะครับก็ปรากฏว่าพอนักศึกษาเขาลื้อออกมาปุ๊บรายงานอันแรกเลยก็คือรถคันนี้ นะฮะ ใส่สายพานมาผิด นะปกติสายพานเนี่ยลูกศรเนี่ยจะต้องวิ่งไปทางด้านหน้า แต่คันนี้ลูกศิษย์แจ้งมาว่าเขาใส่ลูกศรเนี่ยกลับทางกันนะครับ ส่วนใครเป็นคนใส่มาครูไม่ได้สนใจนะครับรู้เลยว่ามันผิด หลังจากนั้นลูกศิษย์นะครับก็มา ดูนะครับ ครูก็มาตรวจสอบ ก็ปรากฏว่ารถคันนี้คลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ยหมด นะหมดทั้งสามก้อนเลยนะครับ นะครูก็บอกลูกศิษย์ว่าก็พิจารณาเอาว่าจะซื้อของเทียมยกชุด หรือจะซื้อของแท้แยกเป็นชิ้นนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับลูกศิษย์เขาก็พยายามที่จะมาถอด ไอ้ฝาครอบตัวเนี้ยพอเขาบอกว่า พอเราถอดตัวก้อนคลัตช์ออกไปเนี่ยแล้วเรามาหมุนตัวชามสไลด์เนี่ย มันจะสะดุดมือเขาจะถอดมาล้างทำความสะอาด เนี่ยนะฮะเนี่ยต่อต่อกันเนี่ยนะฮะยับเยินเลยเห็นไหมฮะไอตัวปอกหุ้มเนี่ย ต่อกันตั้งนานก็ยังไม่ออกนะครูกับพี่ปุ้ยก็เลยมาช่วยงัดให้ ปรากฏว่าตอนที่ครูมาจับชามสไลด์เขาเนี่ยครูก็บอกเลยว่าตอกไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะครับเพราะว่าท่านดูเห็นไหมฮะเนี่ยร่องที่ชามสไลด์เนี่ยมันสึกจนเป็นแอ่งลงไปเลย อ่ะจับจับให้ครูหน่อย เห็นไหมฮะร่องที่ชามสไลด์เนี่ยตรงนิ้ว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 ชี้ครูเนี่ย เนี่ยมันสึกลงเป็นแอ่งลงไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยตัวชามสไลด์ตัวเนี้ยมันเสีย นะฮะก็เลยแนะนำว่าเอาง่ายๆเลยนะครับก็เปลี่ยนของเทียมชุดหนึ่งเนี่ยมีชามมีอะไรมาด้วยนะง่ายกว่า ส่วน ตัวเม็ด นะเม็ด อันนี้ก็เม็ดแท้นะเขาใส่เม็ดแท้มาแต่ว่ามีอยู่สองเม็ดเนี่ย มันสึกจนมันเป็นเหลี่ยม ส่วนชามนี่ยังเป็นชามเดิมอยู่เนี่ยข้างในก็จะฝุ่นเยอะหน่อย นี่ก็คืออีกหนึ่งคัน ลูกศิษย์เอามาให้นะที่มันสึกสองเม็ดเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหลี่ยม เนี่ยนะครับชัดเจนนะอ่าคันนี้ ทีนี้มาอีกคันหนึ่งนะ ช่วงนี้ยามาฮ่าเยอะนะครับคันนี้พี่เขาก็ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้าย นะครับน้ำมันเฟืองท้ายพี่เอาไปทิ้งหรือยัง อ่าพี่เอาไปเทนะน้ำมันเฟืองท้ายนี่ดำข้นคลากเลย นะครับ แล้วก็ เห็นเห็นคันเห็นคันมีโอสีน้ำเงินเช็คส่งกำลังสายพาน นะแกก็เลยมาเช็คบ้าง ก็ถอดออกมานะครับ อันนี้อันนี้เม็ดเทียมนะครับเม็ดของเทียมไม่ใช่เม็ดแท้ สภาพ นะสภาพนะครับ อ่าเดี๋ยววานวานหมุนล้อหมุนล้อหลังเดินหน้าให้หน่อย อ่าเสียงเงียบนะเงียบเป็นปกติอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูที่เพลานะเวลาพี่เขาหมุนเนี่ยนะเพลามันจะดิ้นดิ้นหน่อยนึงเห็นไหมครับอ่าโอเคนะ เดี๋ยวครูจะใส่ตัวผู้เล่หลังเข้าไปเนี่ยสังเกตที่ผู้เล่หลังพี่พี่จับให้หน่อย เพราะว่าโทรศัพท์ผมพอมันถ้าไม่นี่แล้วมันจะไม่ค่อยชัดเนี่ยนะ สังเกตที่ตัวผู้เล่หลังเนี่ยจะมีรอยสปริงไปเบียดเป็นเงาเงาอยู่เห็นไหมครับอ่า อ่าหมุนครับ อ่าโอเคเสียงตรงนี้เงียบผ่านไม่เป็นไรปกตินะครับ สายพาน อ่าอันนี้สายพานไม่ใช่สายพานแท้ของมันนะครับอันนี้เป็นยี่ห้อบันโดนะครับ นะจะไปเทียบเบอร์กันมาอะไรยังไงคือครูไม่รู้นะครับ นะ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนพอไปเทียบมาเนี่ยความกว้างกับความยาวมันจะถูกต้องตามมาตรฐานหรือเปล่าไม่รู้นะต้องลองเอา ตลับเมตรหรือสายเนี่ยลองไปวัดเทียบดูเพราะปกติเวลาครูเปลี่ยนเนี่ยคือครูจะขอซื้อ ของแท้มาตรฐานตรงตามแต่ละรุ่นมาใส่ให้ เหมือนในคัน สกูปปี้ที่อยู่ข้างในห้องตรงนู้นน่ะที่เมื่อกี้ครูทำคลิปต้นคลิปว่าเขาใส่สายพานมาก็ผิดรหัส อ่ะ ทีนี้นะครับในระหว่างที่มาช่วยลูกศิษย์เขาดูไอ้คันมีโอสีน้ำเงินครูก็เลยบอกว่า ดูดูล้อหน้าให้หน่อยก็ปรากฏว่าคันเนี้ยลูกปืนล้อหน้าก็แตก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครคนหนึ่งเนี่ยนะครับขยับล้อหน่อยจะได้เห็นมันคอน อ่าเนี่ยนะฮะ คอนไหม
คอน
อ่าลองหมุนลองหมุนเดินหน้าให้หน่อย หมุนเร็วๆเลย เนี่ยได้ยินเสียงไหมฮะ
มีเสียงก๊อบก๊อบ
อ่าหมุนเร็วๆเลย อ่าเนี่ยแล้วสังเกตดูที่คาลิปเปอร์เบรกนะเบี้ยวไปเบี้ยวมาดุกดิกดุกดิกด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งดูที่ซีลนะครับนี่ซีล
ซีลขาด
เนี่ยท่านดูที่ตรงซีลตรงปลายนิ้วก้อยครูเนี่ยนะครับพวกนี้พอเวลาซีลมันขาดปุ๊บน้ำมันจะเข้าไปที่ลูกปืนนะครับตามอายุมันด้วยส่วนหนึ่ง อ่าจระบีที่ใช้ใช้ไปมันหายไปนะครับลูกปืนล้อมันก็แตกนะครับ วันนั้นเช้าวันนี้นะครับก็จะมีรถที่มาฝึกเรียนบริการเนี่ยอยู่ประมาณสี่คัน นะก็เป็นยามาฮ่าไปแล้วสามคัน นะครับ โอเคนะเดี๋ยวครูกลับไปที่สกูปปี้ นะครับกลับมาที่สกูปปี้นะครับ นั้นก่อนก่อนจะจบคลิปนะครับก็ มีหลายท่านเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าหลังจากมาชมคลิปเนี่ย ก็นำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปใช้บำรุงดูแลรักษารถตัวเองได้อันนี้คือครูก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็มีบางท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า เอาลองไปทำตามแล้วมันทำไม่สำเร็จ นะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับถ้าท่านเนี่ยไม่ใช่ช่างโดยตรงนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ย มันมันมีมากกว่าแค่การทำในลงใน YouTube นะถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่ที่โรงเรียนนะครับ นะครับ นั้นก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบ นะขอบคุณมากเลยนะครับ อ้าวพี่ปุ้ยสวัสดีครับ